รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนะคะก็ได้ย้ำถึงแนวทางในการช่วยเหลือคนไทยทั้งเจ็ดคนที่ถูกกัมพูชาจับกุมนะคะว่าจะมีความชัดเจนในสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็ได้ย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะว่ายังคงดีอยู่ นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนะคะก็ได้กล่าวก่อนที่จะเดินทางลงพื้นที่กองกำลังสุรนารีอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเพื่อตรวจเยี่ยมประชาชนและกำลังในพื้นที่ว่าไม่เกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาและกรณีการกัมพูชานะคะที่มีการจับกุมเจ็ดคนไทย พร้อมกับได้ย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาว่ายังคงดีอยู่และยังไม่มีการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเรื่องการทบทวนความสัมพันธ์ซึ่งเรื่องนี้คงต้องไปสอบถามกับนายปณิธานวัฒนายากรรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีส่วนการชี้แจงข้อเท็จจริงต่างๆขอให้เป็นเรื่องของทางกระทรวงการต่างประเทศที่จะดำเนินการนะคะ ส่วนแนวทางในการให้ความช่วยเหลือเจ็ดคนไทยนั้นน่าจะมีความชัดเจนในสัปดาห์นี้แต่ก็ยังไม่รับปากว่าทั้งหมดจะได้รับการประกันตัวหรือไม่ส่วนการดำเนินการภายหลังนายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์สสพรรคประชาธิปัตย์ได้รับการประกันตัวนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
ไม่นะครับ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี่เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ช่วยกันดูแลนะครับ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ยดีที่สุดครับ มูลทั้งหลายข้อเท็จจริงทั้งหลายให้กระทรวงต่างประเทศเป็นผู้ชี้แจงดีที่สุด
ภายในสัปดาห์นี้จะมีความชัดเจนไหมคะว่าจะสามารถช่วยผู้คนไทยทั้งเจ็ดได้ไหมคะ
ผมเชื่อว่าน่าจะน่าจะเห็นความชัดเจนขึ้น
ชัดเจนนี่คือน่าจะได้ประกันตัวภายในสัปดาห์นี้ไหมคะ
ถ้าลงไปรายละเอียดต้องถามกระทรวงต่างประเทศ